สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาต่อคลิปสองค่ะ มาพ้ออีกแล้วค่ะนี่ เฮาสิไปยังอีกยาวไกลเลยค่ะ หนทางป่าหน่อไม้ จ๋าก็เลยเฮ็ดสอง EP ค่ะ บ่าวตาสับมาให้แล้ว นี่จ้ะ ยังสิไปอีกไกลอยู่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดสอง EP นะคะเนาะ เดี๋ยวอันคลิปเดียวมันสิยาวโพดจ้ะ พู้นหน่อหนึ่งอยู่พู้น ไปลุ้นใกล้ๆ นำกันค่ะ ยิงคุลุ นั่นหน่อหนึ่ง เห็นไหม
ไหนวะ
อยู่กลางกอ อู้ หน่อไม้หลายค่ะพี่น้องค่ะ แต่หน่องามๆ เลย สองยามก็จักสิเอาไปเบิดบ่มื้อนี้ กอนี่อีกสองหน่อบักใหญ่เลย เอาหมุนออกมา นี่จ้ะ พุ่น สองหน่อบักน้อย หน่อมันยาว อันหน่อหนึ่ง อู้ สะออนหน่อไม้ค่ะ หลายๆ นี่ขนาดเกิดเป็นบางกอเด้อค่ะ ถ้าเกิดทุกกอนี่พี่น้องเอ้ย คัก เพิ่นมาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเทื่อละถุงปุ๋ยพุ้นจ้า นี่กอบางหันนี่ โอ้โห ใหญ่มาก
ครับ
แต่หน่อใหญ่ๆ จ้ะ พุ้นเนาะ โอ้ บรรยากาศป่าหน่อไม้ค่ะ เป็นตามีเห็ดปวกเนาะ นำป่าหน่อไม้เนาะ ปู๊น ป่าหน่อไม้ก็สิยาวขึ้นไปนำคลองพุ้นล่ะค่ะ มีสองคลองสามคลอง มาบรรจบกัน ก็มีป่าหน่อไม้เป็นแบบนี้ไป นั่นก็เป็นไฮ่ เพิ่น กรมป่าไม้เพิ่นเวียนคืน นี่ค่ะ ฮะ ก็พุ้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ เข้าไปในๆ พุ้นละ อู้ เต่านั่นเต่าบักใหญ่เด่น บ่าวตากำลังสับอยู่ สับก็สับไว้นี่เนาะ <laughs> ได้เต่ามัน ผัว นอนนี่ขึ้นสูง เอาคือเก่า ครับ นั่นไง เต่าใหญ่ ว้าว หน่อบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
เอาเลยบ่
สับเลยจ้า เสียมบ่เข้าเนาะ บ่าวตาเนาะ
เขา
แม่นบ่
สับบ่ถึง สับบ่เข้าจ้ะ
หัว
เอาบ่เนี่ย
ไหนอะ เอาค่ะ โอ้โห โชว์หน่อย โอ้
เต่ากับเต่าใหญ่
เต่าใหญ่ด้วย อีกแล้วจ้า หน่อใหญ่สับเลยจ้ะบ่าวตา สับต่ำโพด ต่ำโพด เอามีดฟันเอาเลยอะ
ลองสับเอามีดฟันเอาเลย
มันสูงแล้ว อันเด
ปั๊บ ครับ
จ้า โห หน่อใหญ่มาก หน่อนี่ขึ้นสูงแล้วจ้ะ มา ฟันเอาเลยค่ะ ยังบ่สูงมาก
ตันอยู่
หน่อนี่ขึ้นสูงแล้วจ้า มีดฟันเอา บ่มาพ้อแต่มันต่ำๆ อยู่พุ้นเนาะ
เอาไปต้ม
ไปต้ม ให้พ้อหน่อหนึ่ง นั่นไง สวยๆ เลยจ้า
เอาดูนะ
ครับ
บึ๊บ
นั่นเด้ สวยอยู่ ต่ำเกินไป นั่นแหละ สวยอยู่ กอนี้มีสองหน่อจ้า โอเคค่ะ
หน่อนี้มันแข็ง
หน่อมันแข็งเอาได้บ่
บ่
นั่นเอาบ่ได้ เอาได้หน่อเดียวจ้า มีไข่บ่ โอ้ มันไข่ออกไปแล้วว่าซั่น เป็นเป่งไปแล้ว ฮังมดแดงจ้ะ สับได้หน่อเดียวเราไปเลยเนาะ บ่าวตาเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ แม่นหน่อน้อยๆ ดิ
ข้างในสับก่อนนี่เด้อ
ก่อนนั่นล่ะ จะอยู่ฝั่งทางพุ้น เออ เออ มดแดงกัด หน่อทางในหน่อบักใหญ่ พุ้น นี่อีกหน่อหนึ่งเด้ เอาบ่นั่น
น่ะ
จ้ะ
เอา แต่ว่ามันต้องไปสับฝั่งนู้น
อุ้ย สับฝั่งนี้ก็ได้ดอก นั่นดิ สามหน่อจ้า ยามนี้ยังบ่เต็มอยู่
ฝนสิมาแล้ว
ฝนสิมาแล้วจ้ะ ต้องได้กลับบ้านแล้ว ว่าจะเอามันเต็มยามละ
ฝนก็มา
ย่านฝนสิตกจ้ะ พู้นยามนั่น ว่าหั่น เต็มอยู่พุ้น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งอันนั้น <laughs> แต่ฮักเนาะ ตุปุตุปิอยู่ สองหน่อ เด้ จับ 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 สองอัน แต่ว่าอันนั้นบ่เอาเลยจ้ะ มันเขียว ย่านมันแข็ง
เอาขึ้นมาหาเราใหม่
กำลังกลับแล้วจ้ะ ยามนำบ่าวตาเต็ม จนล้น หน่อใหญ่บ่
บ่
เนาะ เออ เด้ ระหว่างทางกลับ ตาก็สอดส่องหาหน่อไม้ไปด้วย เด่นดองมาสิ หน่ออวบๆ ขาวๆ เลยจ้า โอ้ย หมด ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจ้า มาถึงรถแล้ว จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ ฝนไล่ดากแล้ว ว่าจะเอาให้มันเต็มยามก็บ่เต็มจ้ะ อีกน้อยเดียวหนึ่ง ก็เลยได้สิพากันกลับแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฝนสิตกห้ำทาง นี่ล่ะจ้ะผลงานมื้อนี้ หากับบ่าวตา โอ้ ยามนี้ยามใหญ่เด้อค่ะ ได้อยู่ค่ะ สองยาม นี่ค่ะ มีแต่หน่องามๆ เลย สองยาม สองยามจ้ะ มื้อนี้ได้ ยามนี้ได้จนล้นเนาะ จะได้แบ่งออก นี่ก็ยามที่สอง ว่าจะเอาให้มันเต็ม ก็บ่เต็ม ยังน้อยหนึ่งก็เต็มแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของจ๋า มื้อนี้จ๋าก็มากับบ่าวตาค่ะ แม่เฮ็ดกับข้าวขายอยู่บ้านบ่ได้มาจ้ะ ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋าทุกๆ คลิปเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า